สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ อ่ะลาวพัฒนาคุณผู้ชมวัน ศุกร์ที่สิบสาม ศุกร์ที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลุ้นลาวกันงวดนี้ อ่าสูตรของผม ยังเป็นหกชุดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่างวดที่แล้วนั้นคู่ชุดไม่เข้านะครับสูตรนี้ สูตรสองตัวเนี้ยยังเป็นสูตรเก่าแต่ว่าสูตรนี้ผมจับเป็นสูตรใหม่นะครับเอามาจับคู่ชุดกับสูตรเก่า ก็จะเป็นเจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แล้วก็ผมมีตัวเสริมมาเป็นตัวกันอีกสองชุดนะครับจากหกชุดนี้นะก็จะเป็นอยู่ทั้งหมด น่าจะอยู่ประมาณ แปดชุดหลักๆแต่ว่าจะมีตัวเน้นอยู่ ตัวเน้นอยู่สามชุดนะครับงวดนี้งวดที่แล้วคุณผู้ชมสูตรมาได้แค่สูตรเดียวนะครับ งวดที่แล้วนั้นถ้าว่ากันตามสถิติ ผมเอาสูตรชุดนี้นะครับ ซึ่งสูตรสองตัวเนี้ยผมก็ลงให้หลายงวดละ เอามาจับกับสูตรนี้แต่ว่าสูตรนี้ไม่มาให้นะได้แค่เฉียด ผมเน้นไปที่เก้าสี่ เก้าสามอ่าเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ อ่ามันออกเก้าสาม มันมาเก้าสามนะครับ ตัวเด่นผมก็ให้สองตัวนี้นะ ให้แปดกับเก้าเนี่ยเน้นไปที่เลขเก้านะครับถ้าใคร ถ้าใครรูด ใครรูดตัวเด่น จับสองตัวนี้ก็ก็วินทั้งทั้งสองนะครับวินทั้งสองตัว เพราะว่ามันออกเก้าสาม อ่าล่างมันออกเก้าสามบนมันออก สามหนึ่ง สาม สามหนึ่งแปดนะครับ สามหนึ่งแปด อ่างวดนี้สูตรนี้ ก็ไปต่อซึ่งก็เป็นสูตรนี้นะครับแล้วก็มาจับกับสูตรชุดที่ ผมลองทำขึ้นมาใหม่นะครับ อ่าถ้าว่ากันตามสถิติมันก็จะอยู่ประมาณเจ็ดงวดนะสูตรนี้ วิธีคำนวณสูตรนี้ก็หลักพันสองครั้งหน่วยบนบวกหนึ่งนะครับสูตรสามตัวนี้ก็จะเป็นพันร้อยสิบหน่วย แล้วก็บวกสอง งวดที่แล้วนั้นผมใช้ผมลองเอาสองสูตรนี้จับ จับชนกันนะครับคุณผู้ชมถ้าใครได้ดูคลิปผมนะ แต่งวดนี้มันไม่มาด้วยกันนะครับ อ่างวดที่แล้วเนี่ย ตั้งแต่งวดที่ออกห้าหกอ่าตั้งแต่งวดที่ออกห้าสี่ ห้าสี่ห้าเจ็ดแล้วล่ะที่ผมลองเทียบให้ดูนะครับสูตรนี้จะใช้หลักพันสี่ครั้งบวกเก้า อ่างวดที่แล้วก็ชนที่เลขเก้านะ จริงๆแล้วงวดที่แล้วเนี่ยผมชอบแปดนะแต่ผมมาดูสูตรนี้มันชนผมก็เลย เลือกที่เลขเก้าแต่ว่าเลือกแปดเลือกเก้ามันก็มานะ วันนี้สูตรนี้มันไม่ชนนะครับแต่ว่าถ้าเราไล่สถิติย้อนไปเนี่ยส่วนมากมันจะ มันก็จะมาด้วยกันนะ จะมาด้วยกันงวดนี้มันแยกกัน ถ้าแยกกันนะก็มีมีตัวเนี้ยที่ที่น่ามองที่สุดในสอง ในสองสูตรนี้นะครับ แปดห้าแปดหกนี่แหละ เพราะว่าถ้าดูตามสถิติมันเนี่ยมันก็จะ เก้ามาด้วยกันนะครับห้า ห้าก็มาด้วยกันอันนี้แยกกันมาแต่ว่าจับคู่ชุดมันเข้านะ อันนี้ก็เหมือนกันออกหกสาม ห้าสาม งวดสี่สี่นะครับ อันนี้ก็ ก็มาด้วยกันที่เลขแปด อันนี้ก็มาด้วยกันที่เลขหก อันนี้ไปคนละทางแต่จับคู่ชุดก็เข้านะ ถ้าใครชอบสูตรชุดนี้นะก็ลองจับดูก็จะเป็นเจ็ดห้า เจ็ดหก แปดห้า แปดหกนะครับแต่ว่าผมไม่จับคู่ชุดให้นะผมจะเอาสูตรผมจะเอาชุดนี้นะครับ จะเอาชุดนี้เลยนะ โดยที่เอาตัวเนี้ย ไปเป็นตัวตั้ง เพื่อที่จะมาจับกับสูตรใหม่นี้นะครับ อ่าผมใช้อ่าเดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดนึงคุณผู้ชม เดี๋ยวผมมีชุดเน้นตัวเด่นให้อยู่นะครับ ตัวเด่นนั้น ก็มาดีนะมาดีตัวเด่น ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ผมเอา ผมเอาสูตรชุดนี้ตัดนะ ตัดในชุดเนี้ย พอผมมองดูแล้วอย่างน้อยตัวเนี้ยมันก็ยังชนนะครับห้าเนี้ย ชนที่เลขห้าถ้าตัดเนี่ยมันก็จะจะมีเหลือเจ็ดห้ากับแปดห้านี่แหละที่เป็น ชุด ชุดที่ไม่โดนตัดนะ แล้วก็มีสูตร จริงแล้วสูตร ผมลองทำสูตรสี่ตัวอ่าสูตรสามตัว สูตรสามตัวจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าสูตรนะครับลองเอาสี่ห้าสูตรนี้จับชนแล้วเนี่ย มันก็จะเด่นไปที่เลขแปดเนี่ย ในงวดนี้นะผมจะให้ดูสูตรสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือสูตรเนี้ย แสนสิบหน่วย บวกกันนะครับหลักแสนหลักสิบบนหน่วยบนงวดนี้จะเป็นแปดเก้าศูนย์งวดที่แล้วก็เจ็ดแปดเก้า มันก็เดินดีนะ ก็ตั้งแต่เนาะห้าสองเก้าหกนะแต่ว่ามันก็จะสลับบนสลับล่างอยู่นะ แต่ว่างวดนี้แปดก็ ก็มาตรงกับสูตรนี้อยู่ แล้วก็สูตร สูตรนี้สูตรหนึ่ง สูตรนี้ก็จะเป็นงวดที่แล้วแปดศูนย์สองงวดนี้สี่หกแปด มันก็จะมีที่เลขแปด ที่ชนกับสูตรเมื่อกี้นี้นะครับ สูตรนี้ก็จะใช้หลักสิบ อ่าหลักหมื่นหลักสิบบนบวกกันก็เดินตั้งแต่ห้าสองเก้าหกเหมือนกัน งวดที่แล้วอ่างวดออก ห้าสี่เจ็ดห้าก็เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดนี้สี่หกแปด สามตัวสูตรนี้ งวดที่แล้วก็แปดเก้าศูนย์วันนี้เจ็ดแปดเก้า ก็ไปชนแปดกับ สูตรสองสูตรแรกเมื่อสักครู่นะครับมาชนแปดชนเจ็ดตัวนี้ด้วย มันก็ตั้งแต่สองแปดหนึ่งศูนย์สูตรนี้นะ แล้วก็สูตรนี้ งวดที่แล้วหกแปดศูนย์วันนี้จะเป็น แปดศูนย์สอง หมื่นสิบบนบวกสามอ่าหมื่นสิบบนสองครั้งบวกสามนะครับ ก็ชนเลขแปดงวดนี้มันผมทำยังไงมันก็ได้แปดที่มันเด่นที่สุด แล้วก็มีสูตร สูตรสองตัวก็มีอยู่นะ สูตรสองตัวสูตรนี้นะครับงวดนี้ก็ยังเป็นแปดกับเก้า แต่ว่างวดที่แล้วจะเป็นเก้ากับศูนย์ งวดออกห้าสี่ห้าเจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับแสนสิบ แสนสิบบนหน่วยบน ก็จะเดินตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ด หนึ่งหกสอง มองดูแล้วยังไงก็เป็นแปดนะ <laughs> อ๋อนี่อีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้งวดที่แล้วนั้นไปที่ ไปที่หนึ่งกับสาม ร้อยบนสิบบนบวกสองเนี่ยก็เดินดีนะ ผมลองจับชนกันแล้วนะมันเด่นที่สุดนี่ก็คือเลขแปดนี่แหละ อ่ามาดูชุดเน้นชุดเต็งที่ผมคัดให้นะครับงวดนี้ อ่างวดนี้ สิบสามธันวา ศุกร์สิบสามนะครับวันอาถรรพ์นะ <laughs> ผมให้เด่นแปดกับสามนะ ผมลองเอาทุกสูตรที่ผมมีนะ ลองลองชนกันดู มันจะเด่นที่แปด แปดนี่มันเด่นที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็ มีสามเนี่ยเป็นเป็นตัวที่รองลงมา ชุดเน้นก็จะเป็นแปดห้าแปดสามผมชอบอยู่สองชุดนี้แหละ ถึงแปดสามจะโดนตัดนะครับแต่ผมก็ยังชอบนะ แปดห้าแปดสามตัวรองก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามแปดเจ็ด ผมทำ ตัวเบิ้ลมาตัวหนึ่งก็คือแปดแปดตัวกันก็จะเป็นแปดเก้ากับแปดหก สองตัวอ่าสามตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมชอบแปดตัวเดียวนะ ผมก็เสียดายอยู่ว่าที่แล้วของผมมันไม่เข้านะครับ ทั้งที่เลขเด่นเนี่ยมันมาให้แล้วนะมันมาให้ทั้ง ทั้งสองตัวเลยละในงวดที่แล้วที่ผมจับให้นะ ไปแค่ได้แค่เก้าสี่นะครับไม่ถึงเก้าสาม แล้วก็สูตร ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี่นะ อ่าสูตรสองตัวที่ผมให้ดูตั้งแต่งวดที่แล้ว สูตรไหนนะที่ว่ามันเข้าหลักสิบมาตลอดนะ อ๋อมีสูตรนี้ สูตรนี้ที่มันเข้าหลักสิบมาตลอดงวดนี้ก็จะเป็นห้ากับหก ยังไงชุดเน้นก็อย่าลืม อ่า แปดห้าเนี่ยยังไงก็จะลืมกะ กลับไปด้วยก็แล้วกันนะเพราะมันชนกับห้าเนี่ย พอสูตรนี้เข้าหลักสิบมาตลอดเหมือนกันอ่าเข้าหลักสิบมาตลอดนะครับ แต่ว่าสูตรสอง สูตรชุดนี้ เข้าหลักสิบมาตั้งแต่ งวดออกห้าห้าเจ็ดห้าเนี่ย ก็จะเป็นสิบบนสิบล่าง งวดที่แล้วเก้าก็เข้าล่าง แต่ว่าผมเอาตามสูตรสองตัว สองตัวตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวยึดนะครับ อ่าสูตรสองตัวผมอยู่ไหน เอาสูตรสองตัวนี้แหละเป็นตัวยึด ยึดหลักสิบดูนะครับ เจ็ดกับแปด อ่ะตามนี้คุณผู้ชมถ้าชอบถูกใจก็ลองตามดูได้นะครับแต่ว่าคู่ชุดของผมมันไม่มาสามงวดแล้วนะ สามงวดติดเลยนะครับ งวดสุดท้ายที่ผมให้เข้านะก็คืองวดที่ออก งวดที่ออกหกสามเนี่ย ให้เข้าตัวกลับ ตัววิ่งก็เข้าอยู่นะ มี สามหกนี่ก็ให้เข้าตัวเด่นนะครับตัวเด่น ห้าเจ็ด ห้าสี่ห้าเจ็ดก็เข้าตัวเด่นแต่ว่าไปเข้าตัวรอง มีงวดที่ผ่านมาก็คู่ชุดก็ยังไม่เข้าก็ไปเข้าตัวเด่นทั้งสองตัว ถ้ายังไม่มั่นใจยังไงก็ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนะ โอเคคุณผู้ชมก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม